แหกแต่ก่อนสมัยพวกเราเด็กน้อยนี่เขาเอิ้นทับควายบ่
ทับควาย ทับควายเนาะ
ยาม
เขาเอิ้นสำแหกเลย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จเนาะแล้วก็เอาขึ้นมาทิ่มไว้พี่ พอหน้า
ควายขึ้นมาทำมันพี่น้องปล่อยไว้พี่เนาะ ทับควาย
แล้วช่วงใดเขาลงไป
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้เกี่ยวข้าวแล้ว
เข้าแล้ว
แต่ก่อนเอิ้นทับควาย
เอิ้นทับควาย
แล้ว สามตาแหก สามตาแหกนี่ก็เอิ้นคู่กันบ่ตอนนั้นน่ะหรือบ่
ตอนนั้นบ่ทันมีเท่า
บ่ทันมีเนี่ยสามตาแหกเนี่ยเอิ้นแต่ทับควาย
อ๋อ
เอิ้นแต่ทับควาย
พอ
จัดอันมาขายของตะกี้ก็บ่มีห้าง
นักท่องเที่ยวมามีพอนักท่องเที่ยวมาแล้วเลยพวกกรมป่าไม้เพิ่นมาตั้งสำแหก
สำแหกสำแหกนี่ก็คือยางขึ้นมาตาเลือกตา
จ้า
ตาแหก
ตาเลือกตลาดเพิ่นเนี่ย
ถือเป็นด่านแรกทดสอบเนาะ
ทดสอบเนี่ยผู้ใดผ่านด่านนี้ได้แล้วก็
โอเค
โอเคขึ้นได้ละหลัง
มาขายของตะกี้นั่นบ่มีอันห้านมีที่หลอกวางขายน้ำพกไม้อาซาดมาปู
ตามซ้ำต่างๆ จะมีร้านค้าไว้บอกคอยบริการและมีของ ที่ระลึกไว้ให้นักท่องเที่ยวซื้อไปเป็นของที่ระลึก มาจากไหนให้น้องฮะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
เป็นไทยกรุงเทพเบิดเลยป่ะ
อะไรนะคะ
เป็นไทยกรุงเทพเบิดเลยป่ะ
บ่หมดค่ะ
อ๋อ
บ่หมด
แล้ว ภูกระดึงนี่ถ้าทำเป็นกระเช้าดีไหม ดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ชอบไหม
ถ้าอย่างเงี้ยมันกว่า
อย่างนี้มันกว่า
เหนื่อยดีเหนื่อยดี เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดคนมานั่งกระเช้าทีหลังหนูเคยขึ้นก่อนหนูไม่ยอมใจ เสียเปรียบ
มาแล้วเป็นไงบ้างประทับใจไหม
ก็ประทับใจค่ะพี่สนุกแบบว่า เหนื่อยแต่ว่ามันพอไปเห็นแล้วมันแบบ
มันแบบหายเหนื่อย
เคยเที่ยวเขาที่ไหนมั้ง
ไปจันทร์
ใหญ่
เขาใหญ่
ไปจันทร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่สูงขนาดนี้แต่ที่นี่สูงกว่าแล้วก็เดินไกลมาก
มากี่รอบละ
รอบแรกค่ะ
รอบแรกเหรอ
ประทับใจมากเลยค่ะ
รอบสุดท้ายค่ะ ลุงก็เพิ่งขึ้นปีนี้เป็นรอบที่ 3
เหรอคะหนูเจอพี่คนนึงอ่ะเขาขึ้นมา 10 รอบแล้ว
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้
เหนื่อยไหม รอละ
ครับผม
มากี่รอบแล้วฮะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอ่ะ
ครับผม สนุกมากครับ
อ้าวถ้ามีกระเช้ามันไม่ดีกว่าล่ะ
อ๋อไม่ดี
ล่ะ
ดีแต่มันทำร้ายธรรมชาติผมว่า
แล้วเขานี่เคยไปที่ไหนบ้างเนี่ย
อ๋อไปทำน้ำตกไปอะไรแค่นั้น
น้ำตกอะไร
เยอะแยะตาม
แล้วอุทยานอื่นๆที่เป็นเขาอะไรเนี่ยเคยเดินที่ไหนบ้าง
ก็น้ำหนาวครับ
น้ำหนาวล่ะ
เอราวัณ
เอราวัณกาญจนบุรี
ผมว่าที่นี่ดีกว่า
อินทนนท์เคยไปไหม
อ๋ออินทนนท์
เขานั่นใช้รถขึ้นได้มันดู
หนาว
มันไม่เชิงนิเวศอยากให้เป็นเชิงนิเวศมากกว่า
ภูมิใจ
เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้
ใช่
ตอนนี้ทำงานหรือเรียน
เรียนอยู่ครับ
เรียนที่ไหน
ม.เกษตร
อ๋อม.เกษตรอ่ะอ๋อถ้าอย่างนี้ก็ต้องยิ่งชอบเลยนะ
ผมเกษตรกันด้วยคณะเกษตรกันด้วย อนุรักษ์
เหนื่อยมากครับสู้ตายครับ
จะลงเหรอ
เดี๋ยวก็ถึงละ ขึ้น
ขึ้นครับ
ขึ้น
ครับนี่แหละครับ
อ๋อ
ขึ้นบ่ครับ
ขึ้น
น้ำสวนกล้วยหาบนี้
ทุกปีว่ะ มาแบกทุกปีว่ะ
ครับทุกปีครับ
แล้วเป็นไดถ้าเกิดมีกระเซ้าแล้วมันสิกระทบไทยเฮาบ่
กระทบแดนแล้วครับ
นั่นน่ะ
ผมก็ไม่มีงานทำแล้วครับตกงานแล้ว
เอาแล้วเขาบ่ชี้แจงบอกว่า ถ้าเห็นแล้วเขาสิซอยอย่างเขาได้มั้ยนะ
บ่ครับบ่ชี้แจงครับ
ไล่ออกท่านแล้วครับ
บ่ชี้แจงเลยครับ
ก็มีแต่ยี่ดีออกเท่านั้นแหละ
จะดังเข้ากรุงเทพกันเบิดเท่าแล้วต่อไป
แล้วความคิดเห็นของพวกเฮาเด้เห็นดีเห็นงามของเขาบ่ล่ะ
โอ้ความตามที่จริงพวกผมหาของนี่ก็ไม่อยากสั่งแต่พวกผมก็ยี่เสาแล้วต่อไปนี่เสาแล้ว ลูกรุ่นหลานสิ
มันต้องบอกเนาะว่า เขาสิได้อย่างใดไม่อย่างเนาะ
ครับ ถ้าเขารู้ภาพที่บ่ได้ห้ามนี่สิได้ไปเฮ็ดหยัง มีรายได้เสริมหยังให้แด่ ใครอยู่ครับ
มันต้องชี้แจงให้ฮู้ซันมันบ่ อันนี้เพิ่นเคยมาเว้าอย่างบ่ว่าพวกเฮาสิได้หยังไม่หยังอ่ะ
บ่ครับว่าจะมาสร้างอย่างเดียวครับ
อ๋อว่าจะมาสร้างอย่างเดียว
ครับมันจะมาหาข้อมูลว่า จะสร้างบ่
สร้างดีบ่มีอย่างบ่มา แต่ว่า ผลได้ผลเสียนี่บ่ได้เว้าฟัง
ครับบ่ได้ว่า
ให้ทางดอกครับมันคัดค้านไม่ไหวดอก
ขาดไปที่เรา
ตามเปรียบเขานี่ คิดว่าคัดค้านก็ไม่อยู่
โอ้ ก็คือสิโดนอยู่หรอกเนาะเบิ่งรูปการเนี่ย
คัดค้านก็ไม่อยู่ดอกจำลูกหาบ300-400 คนนี่
ทางการว่าจะสร้างแท้บ่ครับ
ตอนนี้มันก็ซ้ำไปนับหนึ่งมาอีกแล้ว
วันเด็กมันหลายอยู่ครับ
วันเด็กหลาย ครูพามาเที่ยวเด้อ เคยขึ้นมากี่รอบแล้วครับ
รอบแรกครับ
รอบแรกอ่ะเป็นไงเหนื่อยไหม
มันเหนื่อยอยู่ครับ
คิดว่า โอกาสหน้าจะมาพิชิตอีกไหมเนี่ย
อ๋อมาครับโอ้ยไม่แน่ครับ
ถ้าเผื่อมีกระเช้ามาไหม
มีกระเช้าครับมาดีครับ
แล้วมีความคิดเห็นยังไงกระเช้าถ้าเขาจะสร้าง หรือไม่สร้าง มีความคิดเห็นยังไง
อันนี้สัมภาษณ์เลยใช่ไหม
โอเค
ก็ถ้าสร้างก็ คนแก่ได้ขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าไม่สร้างก็ท้าทายดีครับ
ท้าทายดี แต่คิดว่ามันจะกระทบไหมถ้าสร้างขึ้นมาเนี่ย
ก็ไม่กระทบครับคนท้าทายก็เดินขึ้นครับ
แล้วพวกลูกหาบร้านค้า
อ๋อลูกหาบร้านค้าเหรอครับ ลูกหาบร้านค้า ผมว่า คงไม่กระทบมากเท่าไหร่
คงไม่กระทบมากเท่าไหร่
ครับ
โอเคมาจากไหนเนี่ย
อ๋อมาชุมแพครับ
เหรอโอเคครับโอเคครับ อัพเล่ามาเนี่ย อีกอย่างน้อยมาไหม อีกจาก2 เดือนก่อน <laughs> ขึ้นกี่รอบแล้วหนุ่ม
อ๋อเพิ่งมาครั้งรอบที่2ครับ
ครั้งที่2
ครับผม
เป็นไงคิดว่าครั้งต่อไปจะมีไหมเนี่ย
คิดว่าน่าจะมีครับ
เหรอมาจากไหน
ครั้งที่3น่าจะเป็นกระเช้า
เหรอ
ครับผม
หรือเปล่าไม่รู้
มีเหตุผลอะไรอยากจะได้กระเช้าเนี่ย
แต่ไม่อยากได้หรอก
ผมว่าเดินเงี้ยมันเป็นมนต์ขลังของภูกระดึงแล้ว
เหรอเหรอ
ใช่แต่ถ้าแบบ
แล้วแต่มีก็ดีเป็นทาง
แต่มันก็อาจจะให้คนแก่ๆเขาขึ้นมาได้ไง
แต่ถ้าเกิดคนเหนื่อยมาแล้วมันก็
เพื่อนหนูเป็นลมเนี่ยก็เกือบแย่นะถ้ามีกระเช้าก็ดี
วันนี้เจอคน 75 ปีขึ้นมา 75 2 คน 73 คนหนึ่ง
ไม่ได้เนี่ย
สรุปแล้วอยากจะได้หรือไม่ได้
ผมเนี่ยไม่อยาก
ไม่อยากนะไม่อยากได้ เหตุผล
ชาติของชีวิต
เหรอแล้วอย่างอื่นน่ะอย่างอื่นน่ะ
อีกอย่างหนึ่งแบบพวกลูกหาบพวกอะไรคือเขาก็ทำงานของเขาอย่างนี้แล้วถ้าเกิดแบบมีไปแล้ว
ไม่ตรงนั้นเขาจะตัดออกไงฝั่งนั้น
ขาดรายได้
มันเป็นวิถีชุมชนอยู่แล้ว
โอ้โหนี่เรียนอยู่หรือทำงานละ ทำงานละ
ที่อยู่เราจะมีซับไตเติลอยู่ข้างล่างนะคะ
โอเค
เอาปัดเป็นลมนี่แบบ
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากสกลครับ
สกลนะ มาสกลนครมา แสดงขึ้นภูพานเรือยวะเนี่ย นั่นนะ
พานกับโดยสารครับสองแถว
สองแถว
ครับสบายมาก
ภูกระดึงมาจากเทือละ
ไม่อยากเข้ากล้องครับ
ครั้งแรกเป็นไหนเมื่อยบ่
กูอยากเข้ากล้องเลย
สามเทือละ
ครับนั่นสี่ครับ
โอ้
ครั้งแรกครับ
แล้วเป็น
ด้านหลังข้างหลังก็มีครับ
แล้วเป็นไดเขาสิเฮ็ดให้ขึ้นง่ายๆเนี่ยเฮ็ดกระเซ้าเนี่ย
บอกว่านี่ครับดีครับ
เนี่ย
ดีครับเป็นกระเช้าดีครับ
มันจะได้มีป้ายพิชิตภูกระดึงครับ ถ้าใช้กระเช้าก็ยินดีต้อนรับ
อ๋อ
แค่นี้ครับ
อ๋อมันมีสองคำ
ครับ ยินดีต้อนรับกับพิชิตภูกระดึงอ่ะ
ถ้าเป็นกระเช้ายินดีต้อนรับ ถ้าย่างขึ้นก็
พิชิตภูกระดึง
อ๋อ
กูคุณกูผู้พิชิต
ครับ
เราเหตุผลอย่างอื่นเด้อ
กะ
มันมีเหตุผลอย่างบ่ครับ
พระเจ้าอาจจะสูญเสียรายได้ครับ
เสียรายได้
พระเจ้านี่หมายความว่าไผได้น่ะ
ครับลูกหาบพระเจ้า
อ๋อลูกหาบ
ที่ครับ
คนในพื้นที่
ขาดรายได้
อ๋อสูญเสียเนาะ
เดี๋ยวมาต่อไปไม่เห็นลูกหาบเลย
เบิด
แล้วก็สีสัน
เบิดสีสัน
ครับ
อ๋อ
ภูกระดึงมันต้องขึ้นต้องเหนื่อย
ครับ
พยายาม
แล้วเขาว่าเป็นแฟนกันมาเนี่ย ขึ้นมาเราผิดกันหรือบ่แม่นหรือแห่งหักกันหลายกว่าเก่า
มันแล้วแต่ครับ
แล้วแต่
มันสิปะกันอยู่แล้วครับ
เมื่อหาก็อ้างดิ เมื่อหาก็อ้างว่าปลากันดิ ไปห้องเลย
ป้วงเนาะ รอบแรกล่ะแล้วพวกกลุ่มหนุ่มเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย
ครับ
ล่ะมาจากที่ไหน
มาจากขอนแก่นครับ
ล่ะ เราเป็นไงบ้างเนี่ยไอมาแล้วเหนื่อยมากไหม
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลย
แล้วเมื่อเร็วๆเคยได้ยินไหมว่าภูกระดึง ตอนนี้กำลังจะมีประชาวิจารณ์เกี่ยวเรื่องกระเช้าเนี่ย
อ๋อขอต่อต้านครับ
เหรอต่อต้านนะ
ครับผมขอต่อต้าน
เอ้ามันเหนื่อยๆอย่างนี้ ถ้ามีแล้วนั่งขึ้นมามันเลยเดี๋ยว
ไม่ได้บรรยากาศของธรรมชาติครับ
อ๋อ
คนแถวนี้ก็ขาดรายได้ด้วยครับถ้าเป็นกระเช้า
ล่ะ
ครับ
ยังพอใจที่อยากจะให้มัน
แบบนี้นะครับท้าทายดี
ต้องได้รสชาติชีวิต
ตอนนี้ศึกษาอยู่
ครับ
ที่ไหน
ขอนแก่น
อ๋อมขอนแก่น อ๋อที่เคยได้ยินตรงนี้อยู่นะ
ครับฟังข่าวได้ยินหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้ว อะ พออย่างนี้ 2-3 ปีที่นายกมาหน่อยอ๋อ
ไม่ นายกมาก็ เมื่อเร็วๆนี้
ครับ
โอเค
ครับ
สนุกเลยค่ะ
อ๋อเป็น
คุย
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะหรือเกาหลี
ใช่ค่ะญี่ปุ่นค่ะ
เคยมากี่ครั้งแล้วครับ
1回目です。初めてです。
ครั้ง น้องเดี๋ยวเชิญ
ผมไม่อยากออกกล้องไงคะ
อ๋อ
เอาด้วย
ล่ามเอาแม่
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ภาษา
ถามภาษาอะไร
ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยดีกว่า
ครับภาษาไทยดีกว่า เคย มาเที่ยวภูกระดึงนี่จากการแนะนำหรือ ดูในประชาสัมพันธ์
เพื่อนแนะนำค่ะ
เพื่อนแนะนำ
ค่ะมากับเพื่อนค่ะ
ล่ะ มาอยู่เมืองไทยนานแล้วยังฮะ
ค่ะ1 ปีครึ่งค่ะ
1 ปีครึ่ง เคยเที่ยวลักษณะเป็นอุทยาน ลักษณะภูเขานี้กี่ที่แล้ว เคยไปเที่ยวที่ไหนมั่ง
คือ ไปเที่ยว
เคยไปเที่ยว ไปเที่ยว
กี่ที่แล้ว
กี่ที่แล้ว
สถานที่ท่องเที่ยวของไทยอ่ะ
แบบนี้ไม่ใช่ที่นี่
แบบภูเขานะ
สองครั้ง
สองครั้ง
ไปเขาใหญ่
ไปเขาใหญ่ รู้ไหมว่าเขาใหญ่นี่เป็นมรดกโลก
มรดกโลกไม่เข้าใจค่ะ
ยูเนสโก
そうなの
ยูเนสโกนะ
ค่ะ
ที่นี่เป็น อุทยานที่ประกาศเป็นอุทยานอันดับที่2เขาใหญ่อันดับแรก
ค่ะ
อันนี้อันดับที่2แล้ว ที่ญี่ปุ่นมีกระเช้าไหม มีกระเช้าที่ขึ้นนั่งขึ้นไปบนเขาอะไรเนี่ย กระเช้า
รถไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบที่นั่งอ่ะนั่งขึ้นไปอ่ะ เป็น กระเช้า
ไม่เข้าใจค่ะ อาจารย์มาแล้ว
เดี๋ยวอยากจะคุยด้วยอาจารย์นะ ถามว่าที่ญี่ปุ่นนี้มีเขาสร้างกระเช้าไหม
เขาสร้างกระเช้าไม่เข้าใจค่ะ
เคเบิลคาร์
เคเบิล